เรื่องของบุญกุศลเนี่ยนะ ก็จะมีบุญกุศลที่เรียกว่า ยังเป็นไปในวัฏฏะสงสารอยู่ กับบุญกุศลชั้นสูงที่เรียกว่าวิวัฏฏะเป็นไปเพื่อการหลุดพ้นนะ เป็นบุญกุศลชั้นสูงที่สามารถชำระล้างบาป และอกุศลธรรมต่างๆได้นะ เรียกว่าชำระหนี้เวรหนี้กรรมได้นั่นเองนะ ถ้าบุญในวัฏฏะเนี่ยที่เป็นไปวัฏฏะอยู่ จะไม่มีอานุภาพแบบนั้นจะเป็นบุญที่ให้ผลอยู่ในวัฏฏะ แต่บุญชั้นสูงที่เรียกว่าบุญกุศลที่เป็นวิวัฏฏะเนี่ยจะเป็นบุญที่มีอานุภาพในการชำระล้างได้ นะบาปกิเลสเครื่องเศร้าหมองต่างๆ เพราะฉะนั้นการให้ทานเนี่ย มันก็มีทานที่ ยังเป็นเรื่องของวัฏฏะอยู่กับเป็นทานชั้นสูงที่เป็นวิวัฏฏะนั่นเอง ทานที่ยังเป็นวัฏฏะสงสารเป็นอย่างไร ก็เรียกว่าเป็นการให้แบบ ยังหวังผลตอบแทนอยู่ นะเป็นทานที่เรายังจะเอาเพื่อตัวเราเองอยู่นั่นเองนะ เช่น เราทำบุญใส่บาตรให้ทานแต่ว่า เราก็หวังนะ หวังให้รวยหวังถูกหวยนะ หวังให้ไปเกิดในสวรรค์ ก็เรียกว่ายังหวังผลตอบแทนอยู่ยังดึงเข้าตัวอยู่นะ ยังเป็นทานที่ยังจะเอาอยู่นะ อันเนี้ยมันจะให้ผลในเรื่องของวัฏฏะสงสารมันก็ให้ผลตามที่เราปรารถนานะแต่มันยังเป็นผลในวัฏฏะสงสารอยู่ แต่ทานที่มีอานิสงส์กว้างขวางกว่าสิ่งเหล่านี้ที่เรียกว่าเป็นทานที่เป็นวิวัฏฏะเป็นบุญชั้นสูงคือเป็นทานที่เกิดจากการให้การสละออกนั่นเอง นะ การให้โดยที่ไม่ได้หวังสิ่งใดตอบแทน ก็คือจิตที่มันคลายออกให้ออกไปไม่ได้ต้องการสิ่งใดกลับคืนหรือผลประโยชน์คืนสู่ตัวเองนั่นเอง นะเป็นทานที่สละตัวตนนั่นแหละนะ เป็นทานที่ การให้การสละออกนี่ทั้งสิ่งที่อยู่ภายนอกเราของใช้ ทั้งแม้การสละสิ่งที่เรียกว่าความสุขความสบายส่วนตัว เพื่อผู้อื่นเพื่อส่วนรวมก็ตามนี่ก็เป็นบุญกุศลเป็นทานชั้นสูงนะการสละออก นะ การสละความเห็นแก่ตัวนะ การให้อภัยเนี่ย นะการให้อภัยตัวเองการให้อภัยผู้อื่นไม่ผูกโกรธนะ การ สละเรื่องราวต่างๆออกไปจากใจนะการสละออกนะเพราะทานจริงๆแล้วมันมีนัยยะที่กว้างขวางนะแต่รวมแล้วมันก็คือการให้การสละออกไปนั่นเองนะถ้าอย่างเงี้ยมันจะเป็นบุญชั้นสูงเป็นบุญที่วิวัฏฏะ เป็นบุญที่มีอานุภาพในการชำระล้างบาปและอกุศลธรรมได้ ฝึกบำเพ็ญทานที่เป็นการให้การสละออกอยู่เนืองๆนั่นเองนะ ฝึกที่จะให้โดยที่เราไม่ได้ต้องการสิ่งใดตอบแทน ให้โดยที่เราไม่ได้หวังผลไม่ได้มีเงื่อนไขใดๆให้ก็คือให้ให้ด้วยใจที่อบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ให้ด้วยใจที่เห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะ ให้ก็คือให้สละก็คือสละอย่างเงี้ย นะไม่ได้หวังที่จะดึงอะไรเข้ามาสู่ตัวถ้าอย่างเงี้ยจะเป็นบุญกุศลชั้นสูง อันนี้สองสองอย่างนี้เทียบกันไม่ได้เลยนะไม่สามารถเทียบกันได้เลยเพราะว่า มันเป็นเรื่องวัฏฏะกับเป็นเรื่องที่จะทำให้พ้นออกไปจากวัฏฏะนั่นเองนะ